สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพรนะคะ วันนี้มีเรื่องเม้าท์มอยหลายประเด็นเลยค่ะ เมื่อคืนนี้นะคะ น้องไปทำการแสดงที่นะคะ ที่บุรีรัมย์ฝนตก <laughs> เมื่อคืนนี้น้องไม่ได้ทำการแสดงนะคะ ฝนตกลงมาไม่หยุดเลยค่ะ น้องก็เลยไม่ได้ทำการแสดง แต่นะคะ น้องนะคะ วันนี้มีเรื่องเม้าท์มอยหลายเรื่องเลยค่ะ แต่คืนนี้ล่ะ อ๋อ คืนนี้น้องไปทำการแสดงที่จังหวัดชัยภูมิค่ะนะคะครูชูก็จะบอกว่าวันนี้ฝนอย่าตกเลยฝนอย่าตกนะคะ <laughs> วันนี้นะคะ น้องอุ๋งอิงของเราก็จะไปทำการแสดงที่จังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้ครูชูก็มีเรื่องเม้ามอยหลายประเด็นเลยค่ะ น้องนี่นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะคะ โอ้เมื่อเช้านี้นะคะครูชูเห็นคลิปหนึ่งมันเด้งขึ้นมานะคะครูชูก็เลยดูค่ะ โอ้โหนะคะ อะไรจะขนาดนั้นนะคะ เปิดเพลงน้องอุ๋งอิงค่ะ เปิดเพลงน้องอุ๋งอิงเขาเรียกว่าเอิญนะคะโอ้โห โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะคะ เต้นเขาเรียกว่าเต้นตามจังหวะเพลงนะคะ โอ้โหดีมากเลยนะคะเขาเรียกว่านะคะทั้งท่าเต้นนะคะ เข้ากับจังหวะเพลงเลยค่ะ โอ้โห เอิญเอิญผสมน้องฮักนะคะ โอ้โหนะคะ อะไรจะขนาดนั้นนะคะ โอ้โห แบบเข้าจังหวะเลยค่ะเขาเขาเรียกว่าเต้นสโลปบาสโลปนะคะ โอ้โหครูชูก็เรียกไม่ถูกนะคะ ของครูท่านหนึ่งค่ะนะคะ เขาได้นะคะ ลง YouTube นะคะ โอ้โห <coughs> ครูชูยังประทับใจเลยค่ะครูชูยังไปดูเลยนะคะ เต้นน่ารักน่ารักค่ะ จังหวะของเนื้อเพลงก็เข้ากับบรรยากาศเลยนะคะ ในท่าเต้นนะคะ โอ้โห เต้นเป็นจังหวะพร้อมเพรียงกันเลยค่ะ เนี่ยนะคะน่ารักมากนะคะ น้องร้องเพลงนี้นะคะ บอกมีแต่คนชื่นชอบนะคะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ ครูชุก็เก็บตกความเคลื่อนไหวของน้องมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้ววันนี้เราครูชุ อ๋ออ๋ออ๋อวันนี้นะคะเขาไปทำการแสดงกันที่ชัยภูมิใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเขาก็จะมาบ้านของคำมอสนะคะ บ้านของตลกนะคะ ที่ชื่อคำมอสนะคะ ทางแม่สุภาพก็มานะคะโอ้ดีใจใหญ่เลยค่ะ เจ้าของบ้านนะคะพ่อการชัยก็มานางเอกป้อมแปมก็มานะคะ อันนี้ครูชุเล่าถึงความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วก็ท่านมหานะคะ สุดยอดของท่านมหาเลยนะคะ พอดีไปเจอจอมปลวกนะคะ จอมปลวกอยู่ที่บ้านของคำมอสนะคะ โอ้โหท่านมหานะคะ ก็ทำพิธีเลยค่ะทำพิธีขันห้านะคะ แล้วก็สวดนะคะโอ้โหท่านมหาสุดยอดเก่งมากเลยค่ะ สมกับที่เป็นพระนะคะ แล้วก็ทำพิธีให้นะคะ หลังจากนั้นอะไรครูชูตัวแรกก็มาทีคะอู้ตัวเลขคะแนนค่ะ ตัวเลขคะแนนก็มาเลยนะคะ <coughs> ก็จุดธูปขอนะคะพญาจอมปลวกตรงนั้นรู้สึกจะเป็นฤาษีนะคะฤาษีนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เขาก็จุดธูปขึ้นมานะคะครูชูก็เห็นเป็นหนึ่งหกหกนะคะ บางท่านก็เห็นเป็นหนึ่งสามหกนะคะ แล้วแต่มุมมองนะคะ พอกันชัยบอกว่ามันกลับหัวเป็นเก้านะครูชูยังขำเลยนะคะโอ้โหนะคะ ที่บ้านของคำมอสนะคะ มีจอมปลวกนะคะ เขาเรียกว่าฤาษีจอมปลวกนะคะ เห็นแล้วนะคะ ก็โอ้โหไปบวงสรวงก็ทำพิธีกันนะคะ ทั้งมหานะคะครูชูก็เก็บตกมาเล่าให้ฟังนะคะ ในขณะที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงไม่ได้เล่นนะคะ ก็นำความเคลื่อนไหวของวงสาวน้อยมาเล่าให้ฟังนะคะ และน้องอุ๋งอิงด้วยค่ะ น้องอุ๋งอิงก็ไปพักแถวนั้นละค่ะ ที่แถวชัยภูมินะคะ แม่น้องนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ อะไรครูชุ ตอนเที่ยงนะคะ ก็ส้มตำนะคะ <coughs> ในขณะที่กำลังทานส้มตำอยู่ใช่ไหมคะ อะไรอะไรครูชุเล่ามาเลย อ๋อ มีเต่าค่ะ เต่าตัวนั้นนะคะ คานมาหาน้องค่ะ น้องก็ให้กินผักบุ้งค่ะ โอ้โห น้องก็รีบไปจับเต่ากลับมาอีก และตอนหลังเต่าก็คานไป พ่อเอกก็บอกว่าปล่อยไปเถอะ ปล่อยไปเถอะ เขาก็คานไปตรงนั้นแหละ ปล่อยไป ปล่อยไป น้องบอกไม่อยากปล่อยเลย ปล่อยไปเถอะ เขากำลังไปหากินอยู่แถวนั้นนะคะ เต่าไวมากเลยนะ คานปุ๊บปุ๊บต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 ุ๊บไปเลยนะคะ <laughs> นะคะ ครูชูก็มาเล่าเม้ามอยให้ฟังค่ะ ในขณะเนาะ ในขณะที่น้องนะคะ พักนะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเที่ยงใช่ไหมคะ ก็เจอเจอเต่าค่ะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ <coughs> เกี่ยวกับเต่าตัวนั้นนะคะ และอะไรอีกครูชุ อ๋อ ครูชุก็มีเรื่องเม้ามอยอีกนะคะ หลายประเด็นเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวน้องอุ๋งอิงค่ะ เวลาน้องอุ๋งอิงนะคะ ไปที่เซเว่นนะคะ เหลือเชื่อเลยค่ะ อะไรน้องหมานะคะ น้องหมาน่ารักหลายๆตัวเลยนะคะ คนอื่นนั่งกันเยอะแยะก็ไม่ไปหานะคะ วิ่งจะไปหาแต่น้องอุ๋งอิงนะคะ เขารู้ว่าน้องอุ๋งอิงใจดีนะคะ ขนาดมีขนมกินนะคะ ขนมก็มีไม่มากนะคะ เอาเอาไว้สำหรับน้องนะคะ น้องยังแบ่งปันเลยค่ะ แบ่งปันให้หมาที่อยู่น้องหมานะคะ ที่อยู่แถวหน้าเซเว่นนะคะ มากันตึมเลยนะคะ ไม่ว่าน้องไปนั่งตรงไหนนะคะ น้อง น้องหมาก็จะมาหาใช่ไหมคะ น้องก็ให้อาหารไป เขารู้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเป็นคนใจดีนะคะ <laughs> แม้กระทั่งสุนัขนะคะ โอ้ยังวิ่งไปหาเลยนะคะ ครูชูเห็นแล้วก็เกิดความประทับใจในตัวน้องนะคะ แล้วก็มีเรื่องเมาท์มอยอีกอะไรอีก <coughs> อันนี้เห็นน้องพูดนะคะว่าบอสโจได้ออกทีวีด้วยนะคะ เกี่ยวกับการหว่านแหจับปลานะคะ ที่หลังเวทีนะคะ น้องพูดออกมานะคะว่าบอสโจได้ออกทีวีด้วยนะคะ โอ้โห ทำคอนเทนต์นี่แหละค่ะ ก็เรียกว่าเจ้าพ่อคอนเทนต์กลับมาใช่ไหมคะ ครูชูก็นำมาเมาท์มอยให้ฟังนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ แต่ช่วงนี้นะคะ มันพายุเข้านะคะ พายุเข้านะคะ น้องเขาก็ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ น้องเขาก็เสียดายนะคะ คืนนี้น้องบอกว่าฝนจะตกเลย ฝนจะตกเลยนะคะ น้องรีบบอกฝนจะตกเลยไม่ได้เล่นนะคะ คิดถึงพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรนะคะนะคะ ไม่ว่าแล้วแต่นะคะ น้องจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ก็ให้ความเอ็นดู ให้ความรักกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วนะคะ ก็เหมือนกับวันนี้แหละค่ะ เต่าคานไปหา <laughs> เต่าคานไปหาน้องก็ให้ผักบุ้งนะคะ ก็เหมือนนั่งอยู่หน้าเซเว่นนะคะ บรรดาน้องสุนัขทั้งหลายเนี่ยก็วิ่งไปหาน้อง เพราะน้องเขามีจิตใจเมตตาอยู่แล้วนะคะ วันนี้คุณชูก็เมาท์มอยความเคลื่อนไหวให้ฟังนะคะ เรื่องต่างๆนะคะ ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าวันนี้มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะคะ คืนนี้นะคะ โอ้โห อะไรครูชุนะคะ ปูเสือปูสาดแย่งกันปูเลยค่ะครูชุเห็นแล้วนะคะ ด้านหน้าเวทีนะคะ ขนาดเขาบอกว่าอย่าเพิ่งปูตรงนี้อย่าเพิ่งปูตรงนี้รีบวิ่งกันมานะคะ ปูกันเต็มหน้าเวทีแล้วนะคะ ปูเสือปูสาดเพื่อที่จะมาชมน้องอุ๋งอิ๋งของเรานะคะ เราไปเล่ามาเห็นไหมคะ แป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้ว คืนนี้อย่าลืมนะคะ ไปเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ที่ชัยภูมินะคะ คลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะครูชุก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวของน้องนะคะ ว่าวันนี้น้องไปทำการแสดงที่ไหนนะคะ เนี่ยแหละค่ะครูชุก็นำมาฝากนะคะ ว่าวันนี้น้องไปเล่นที่ไหนบ้างนะคะ เขาเรียกว่านะคะ แม่ธิดาน้อย แม่เทพธิดานางฟ้านางสวรรค์นะคะ มีแต่คนหลงรัก มีแต่คนชื่นชอบ ขนาดวันนี้นะคะ เอ่อ เขาเรียกว่า เอฟ ซี สิงคโปร์นะคะ ยังส่งเงินมาให้ค่ะ ฝากบาท ฝากผ่านพ่อนนท์นะคะ แม่ของพ่อนนท์นะคะ มาให้นะ น้องอิงหวิงก็ได้รับรางวัลอีกนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ